สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ ก็เฮรอได้เลยนะครับเคาะแล้วนะครับแจกเงินเยียวยาม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า และม สี่สิบ นะครับ รับเงินสด ห้าพัน บาทเบื้องต้นได้หนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าชุดแรกจะได้กี่คนนะครับแล้วก็เริ่มโอนงวดแรกวันไหนนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเคาะแล้วนะครับประกันสังคมชงครม.เยียวยานักดนตรีสถานบันเทิงนะครับ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับแถลงภายหลังหารือร่วมกับสมาคมนักดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาพันธ์ เครือข่ายคนบันเทิงนะครับในรายละเอียดมาตรการนะครับการเยียวยา ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับที่ประกอบอาชีพนักร้องนักดนตรีกลางคืนว่านายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะนำเรื่องเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้จากนั้นจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยานะครับในอัตรารายละ ห้าพัน บาท หนึ่งเดือนนะครับผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ทั้งนี้นะครับผู้ที่ได้รับการเยียวยาต้องเป็นผู้เป็นสัญชาติไทยและเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ทำงานในสถานบันเทิงผับ บาร์ คาราโอเกะและเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจบันเทิงที่ได้รับผลกระทบนะครับ ประกันสังคมจะเริ่มจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับเบื้องต้นจะได้รับก่อนจำนวน สองหมื่น กว่าคนนะครับและจะเร่งรัดให้ครบจำนวน หนึ่งแสน คนที่ได้รับการลงทะเบียนไว้กับสมาคม โดยโครงการดังกล่าวจะโอนเงินเยียวยาเสร็จไม่เกินเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ จึงอยากให้นักดนตรีติดต่อกับสมาคมเพื่อที่จะได้รับรองและรีบเยียวยาต่อไปเลขาธิการประกันสังคมกล่าวนะครับด้านนางสุดาชื่นบานอุปนายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกอบอาชีพนักดนตรีหรือธุรกิจบันเทิง ที่อยู่ภายในร้านหรือมีกิจการที่นายจ้างนำเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า จะต้องสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ที่จะเป็นผู้เซ็นรับรองว่าเป็นนักดนตรีจริงๆสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขณะนี้มียอดสมาชิกอยู่จำนวน หนึ่งแสน คนนะครับและเป็นเพียงแค่นักร้องนักดนตรีเท่านั้นยังไม่รวมถึงศิลปะการแสดงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นลิเกหรือตลกก็สามารถเข้ามาขอรับรองเพื่อขอรับเยียวยาได้เช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการเยียวยาในรอบสองก็คือผู้ประกันตนรายใหม่ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงและได้รับผลกระทบซึ่งจะต้องสมัครและชำระเงินเป็นผู้ประกันตนภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า นะครับโดยสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยหรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงนะครับที่จดทะเบียนกับกรมธุรกิจการค้าจะต้องรับรองภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับโดยจะจ่ายเงินเยียวยาไม่เกินวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับและสำหรับการเยียวยาในรอบที่สามทั้งหมดจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นะครับก็สรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ ขอแจกแล้วนะครับสำหรับกลุ่มกลางคืน และจะต้องเป็นผู้ประกันตนนะครับทั้งมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และก็มาตรา สี่สิบ นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนนะครับก็ต้องไปสมัครนะครับถ้าคิดว่านะครับท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาก็ไปสมัครทันทีเลยก็ได้นะครับเพราะว่าจะถ้าท่านสมัครช้าก็อาจจะไม่ทันนะครับและกลุ่มแรกนะครับก็จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะครับก็มีอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะครับงวดแรกก็จะโอนประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวานะครับส่วนการจ่ายเงินเยียวยาในรอบต่อๆไปก็คือนะครับก็จะทยอยโอนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มกลางคืนนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากรัฐบาลนะครับและหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีได้รับเงินกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ